Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down. We're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get wild. The time of our life, it's happening now. We're out of control, together we're rolling over and over. We down the river, we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river, we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river.
บรรยากาศการทำงานวันแรกนะครับผมฮะ ไล่เคลียร์แบบกันอยู่นะครับ ช่างก็บอกว่าอยากลุยแล้วนะครับนี่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่
เอา
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเปียก
โอ้โห
เดี๋ยวลมพัด
นึกว่าจะเอา มันจะไม่เกี่ยวกันมัน
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับพวกคลับเฮาส์พวกอะไรพวกนี้เนาะ
จะแยกกันตอน
ช่างว่าไอ้ สีกันสนิมนี่ทาอะไรทาบีมเหรอ
ทาบีมก่อนครับ
ทาบีมก่อน อันนี้ทาใช่ไหม
ใช่
มีแปรงมาปะ
มีลูกกิ้ง
ผมซื้อลูกกลิ้งมาให้นะ
ใช่
แต่ลูกกลิ้งเล็กมา ลูกกลิ้ง 4 นิ้ว
ทาบีมต้องทา เพราะว่าทามันบีมทามันหนา
หนากว่า
แต่ทุกนั้นพวกนั้นพ่นเรา
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ผอนะ
พอ
<laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ย ลูกน้องงงหมดแล้วเนี่ย โอ้แชร์มาแล้วลูกน้อง
ลูกน้องไม่เท่าไรลูกพี่เปียกหมดแล้ว
<laughs> พังแล้ว
One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for your Never you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.
ตรงส่วนนี้นะครับ ลูกค้าต้องการที่จะวางท่อนะครับ เราก็เลยเดี๋ยวทำการขุดท่อด้านข้างสนามให้นะครับตัวนี้ เพื่อรับน้ำจากรางน้ำฝนด้านบนนะครับ
Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know, and it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water.
จะรอดไม่รอดครับ รถเข้ามาแต่ละคันลุ้นทุกคันนะครับ ดีว่าเราอัดดินไม่แน่นแล้วนะครับ เหยียบไปเลยหลักไม่เป็นไรเหยียบได้
In the rain. I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day?
นะครับ
Yesterday and days before,
เที่ยวนึงแล้วแต่นะครับ
It's cold, the rain is hard. I know.
นี่ดีนะว่าได้คนขับแมคโครคอยประสานงานให้นะครับ สนามนี้ในงานนี้ตาเหลือกไปกันแล้วดิ โอ้โหแน่นอนจริงๆ นี่ครับตองละนอง <laughs> พอแล้ว <laughs> หมดเวลางานแล้วนี่ยังทำงานอีกโอ้โหคุ้มจริงๆ จ้างเครื่องจักรที่จังหวัดระนอง <laughs> เปลืองอย่างเดียวเปลืองเบียร์ เอา อีกไม่ถึง15 นาทีนะครับ6 โมง แมคโครผมยังดีดอยู่เลย โอ้โห คุ้มแล้ว กลางวันก็ทำงานคุ้มแล้ว โอ้มีแถมด้วย ทำเยอะดีแต่พรุ่งนี้ลูกน้องกูทำอะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวโอ้ อันนี้ทีมงานกิจไพศาลนะครับ อันนี้ทีมงานสจปอน ใครมาทำงานที่ระนองนี่ก็ถ้าอันนี้เนี่ยกิจไพศาลเนี่ยจะเป็นคอนกรีต นะ ถ้าเป็นสจปอนนี่ก็จะเป็นนี่เสาเข็ม แต่อันนี้น้องแก พี่ปอนก็จะมีอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ อะไรอ่ะมันเป็น50 เมตรไอ้มันเป็น50 เซนนะเป็นเคน แต่ของพี่ปอนนี่จะเป็นรถ <coughs> รถเจี๊ยบนะ ใครมาทำงานระนองก็ติดต่อได้นะ ทีมงานดีทีมงานดี ใช้ได้
I wanna know, have you ever seen the rain coming down?
วันนี้ทำงานกันคึกคักขนาดครับ รถแมคโครก็ทำงานรถหินก็จะส่ง รถเยียบก็จะมาเอาของออก รถเครนก็เจาะเข็ม คอนกรีตก็มา6 ล้อก็มาขนของ เทรลเลอร์มาอีกคันหนึ่งแล้ว <laughs> เต็มคาราเบล
Coming down on a sunny day.
ถ้าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มมันจะมีแดดไหม
ก็นี่ไงแดด
<laughs> โชว์กันนี่โอ้หลังคาแล้วนี่ไม่ได้รั่วเลย <laughs> แดดได้ทั่วถึง โอ้ ตายแล้วเจ้าของก็จะจ่ายตังค์ป่ะวะ ทำหลังคาอย่างกันแดดไม่ได้วะ โอ้โหทั่วจริง บรรยากาศสวยงามมากนะครับ บรรยากาศตอนเย็นก่อนที่จะปูหญ้านะครับสนาม PJ Soccer จังหวัดระนอง สวยงามครับ ถึงสนามจะยังไม่เสร็จนะครับแต่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับผมรู้เลยว่าสนามนี้จะต้องออกมาสวยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ <laughs> หลายๆสนามนะดูออกเลยนะครับตั้งแต่แรกเนาะว่าจะสวยไม่สวยนะมันจินตนาการออกแล้วนะครับ สำหรับโครงเหล็กนะครับ สนามนี้ใช้เป็นสีเขียวนะครับ ก็ลงตัวเนาะ แต่ว่าเมื่อปูหญ้าแล้วจะเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยผมก็ บอกเลยว่ายังนึกไม่ออกเหมือนกันเนาะนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ แต่โดยส่วนตัวที่เห็นตอนนี้รู้สึกว่าชอบนะ รู้สึกว่ามัน มีสีสันดีนะครับ บรรยากาศตอนเย็นก็นี่ครับ แดด นะครับ แต่ไม่ร้อนนะ อยู่ระนองนี่คือไม่ร้อนจริงๆนะครับ มีแดดแค่ไหนก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นนะครับผม สำหรับหน้างานเราตอนนี้นะครับ ก็ลงหินเต็มสนามแล้วนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรถบดเข้ามานะครับ แล้วก็เอาหินเกล็ดเข้ามานะครับ สำหรับหินใหญ่เดี๋ยวอีกพวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามเข้ามาคืนนี้นะครับ ไม่รู้กี่โมงนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนนี้ก็ปรับพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมที่จะปูหญ้าเทียมแล้วนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่ก็คือเสียงฝนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ โอ้โห มาตอนจังหวะเวลาพอดีนะครับ แต่ว่าดูนะครับหลังคาเราจะช่วยอะไรได้บ้างครับ
Give me the thing, because I want to lock on it, wine it, wiggle it, set the track on it. Two more shot, now we in a hot panic. Two girl and I'm ready for jump on it. True to my word, I'm ready for jump on it.
ตอนนี้เริ่มปูไปได้ครึ่งสนามนะครับ ยังไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ สิ่งที่กลัวสำหรับที่นี่ก็คือฝนนี่นะครับ ถึงจะอยู่ในหลังคานะครับ แต่ว่าฝนก็สามารถสาดเข้ามาในสนามได้เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงกาวด้วยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ น่าจะจบสวยงามครับ
I can't escape this now unless you show me how. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
นะครับสำหรับวันแรกนะครับที่เริ่มปูหญ้านะครับ ที่สนาม PJ Soccer จังหวัดระนองนะครับ ก็วันนี้ก็มืดเลย <laughs> ได้ครึ่งเดียวด้วยนะครับผมฮะ นี่ครับโอ้ยังดีนะครับยังเห็นหน้ากันอยู่นี่ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าฝน จะตกหรือเปล่านะครับ นี่ครับเพิ่ง ปูเสร็จไปครึ่งนึงนะครับแผ่นสุดท้ายนะครับ6 โมงแล้วก็เลยให้ ทีมงานเดี๋ยวต้องพักก่อนนะครับผมกะว่าจะเอาให้จบสักครึ่งนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปลงกาวต่อนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับ วันแรกนะครับ จริงๆก็ไม่ได้รีบนะครับ แต่ว่ามันงานมันต่อเนื่องนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุยกันต่อครับ
I say my prayers when I walk out the door. No one's gonna stop me now. I will walk through the darkest street, not afraid to a thousand me. If they hate, then I told you so. But you will learn to let it go.